สวัสดีครับพี่ตุ๊กนะครับหัวหน้าทีมขายที่อีซูซุนครหลวงสาขาธัญบุรีคลอง10ที่นี่นะครับวันนี้ตัว MU-X ตัวที่เป็น test drive นะครับ MU-X 3.0 RS เนี่ยตัวท็อปสุดที่เราสนใจกันอยู่ครับมีเข้ามาให้โชว์กันแล้ว อันนี้เราจะมาว่ากันในเรื่องของจุดเด่นในเรื่องของตัว RS กันนะครับ ว่ามันมีออปชันอะไรต่างๆ บ้าง มันมีอะไรต่างๆ ที่มันแตกต่างจากรุ่นที่เป็นปกติ Active Elegant Ultimate ยังไงนะครับ เดี๋ยวนี้เราพาไปดูจุดเด่นของรถรุ่นนี้กันสำหรับในรุ่นของ MU-X 3.0 RS นะครับ จะมีให้เลือกทั้ง 2 ระบบขับเคลื่อนนะครับ ก็คืออันดับแรกจะเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ เป็นรถ 4x2 ราคารถอยู่ที่ 1,659,000 บาทครับ แล้วก็ถ้าเป็นเครื่องยนต์ 3.0 ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,759,000 บาท ก็คือ 4x4 เนี่ยแพงกว่ากัน100,000ครับ แล้วก็สำหรับเป็นเรื่องของสีรถนะครับ ของรถรุ่นนี้นะครับ จะมีให้เลือกด้วยกันเนี่ยทั้งหมด 3 สีด้วยกัน สีแรกก็คือจะเป็นสีเทาไอเกอร์ใหม่ครับ เป็นสีเทาออก ขาวๆอย่างนี้ อีก 2 สีก็จะเป็นสีดำแล้วก็จะเป็นสีขาวมุกครับ โดยที่สีขาวมุกเนี่ยราคาจะเพิ่มขึ้นมานะครับ 12,000 บาท สำหรับแนวการแต่งหรือการออกแบบของรถรุ่นนี้ครับก็คือเป็นการแต่งครบจากโรงงานเข้ามา แล้วก็จะมีกล้อง 360 องศาเข้ามา เดี๋ยวเนี่ยเราไปดูจุดเด่นกันใกล้ๆนะครับสำหรับ MU-X ตัว RS เนี่ยครับ อันดับแรกการตกแต่งเขาก็จะให้เป็นโทน ดำๆ มีคิ้วขอบล้อเข้ามา มีล้อสีดำเข้ามา มีกระจังหน้าสีดำเข้ามา แล้วก็ที่สำคัญครับ มีตัวหลังคาสีดำพร้อมกับราวหลังคาที่เป็นสีดำด้วย ซึ่งถ้าเป็นรุ่นอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ดีไซน์ทางด้านหน้านะครับ มีตัวคิ้วแต่งทางด้านล่างเข้ามาให้ด้วย ล้อแม็กจะเป็นขนาด 20 นิ้วนะครับ เป็นลายของตัว RS โดยเฉพาะตัวของเขาครับและนี่ก็จะเป็นคิ้วขอบล้อทางด้านหน้าครับ แล้วก็ตรงแค่ประตูนะครับ จะมีเป็นตัวการตกแต่งนะครับ เป็นอารมณ์สปอร์ตสปอร์ตเข้ามา มีเขียนว่า RS นะครับ กระจกข้าง เป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ตัวกล้อง 360 เนี่ยจะแอบไว้นะครับ ใต้ตัวกระจกมองข้าง สำหรับตัวด้านหลังเป็นคิ้วขอบล้อสีดำเงาเช่นเดียวกันครับ ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายก็เป็นแบบ LED ตามดีไซน์ MU-X ใหม่นะครับ แล้วก็จะมีตัว Step Sensor ให้เหมือนกับ ตัวก่อนๆหรือว่าตัว Elegant ตัว Ultimate มีให้เหมือนกันนะครับคราวนี้เราไปดูจุดเด่นทางด้านภายในนะครับ สำหรับภายในนะครับ ตัวที่เป็นตัว RS เนี่ยครับจะให้มาเป็นเบาะ สีดำทั้งหมดเลย แล้วก็ตัดด้วยด้ายสีออกเหลืองๆเขียวๆเข้ามานะครับ ทั้งหมดเลย ซึ่งถ้าเป็นรถตัวปกติไม่ว่าจะเป็นตัว Elegant หรือ Ultimate นะครับ ภายในเนี่ยจะเป็นในลักษณะของสีเทาอ่อนๆนะครับ รวมถึงหลังคาตัวรถนะครับ Elegant กับ Ultimate เขาจะเป็นหลังคาสีขาวด้วย สำหรับแผงประตูด้านข้างเช่นเดียวกันครับ เป็นสีดำครับ แล้วก็จะมีลวดลายของตัวด้ายนะครับ จะเป็นสีออก เหลืองๆเขียวๆเช่นเดียวกัน ตอนนี้เราไปดูในเรื่องของกล้อง 360 องศาบ้างนะครับ เป็นจุดเด่นของตัว RS เขา อย่างที่เรารู้นะครับพวงมาลัยไฟฟ้า ก็จะมีตั้งแต่ตัว Ultimate และก็ RS อยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้ครับสำหรับตัว RS นะครับเขาจะเพิ่มปุ่มเป็นกล้อง 360 องศาที่มันใช้งานง่าย ๆนะครับ เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ก็คือพอดีกับนิ้วโป้งของเรานะครับ เรากดคำว่า view เข้าไปปุ๊บ กล้องก็จะเปลี่ยนเป็นกล้อง 360 องศา ให้เราดูสภาพแวดล้อมคร่าวๆของตัวรถของเรานะครับ แต่ทีนี้ครับสมมุติเราจะถอยหลังนะครับ เราต้องการดูมุมอื่นๆนี่คือเข้าเกียร์ R เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปดูมุมอื่นๆได้เช่นเดียวกันนะครับ ดูมุมล้อสองข้างก็ได้ครับ ดูมุมที่มันกว้างๆก็ได้เหมือนกัน แล้วก็มี ในลักษณะของตัวล้อด้วยว่าเราเนี่ย ว่าล้อรถเรานะครับ อยู่ตรงไหนของบนถนนหรือมีอะไร มาใกล้ๆล้อเราไหม ทีนี้ถ้าเป็นเกียร์ D นะครับ ก็ใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือใส่เกียร์ D แล้วนะครับ พอใส่เกียร์ D เราก็สามารถมองมุมต่างๆของตัวรถได้นะครับ จะมองมุมบนไปพร้อมกัน มองมุมด้านหน้าไปพร้อมกันก็ได้ มองมุมที่มันกว้างขึ้นมุมเดียวก็ได้ แล้วก็มองมุมซ้ายขวาของตัวล้อหน้าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ จะมีประโยชน์มากๆเลยครับ เป็นตัวมุมกล้องในลักษณะของใต้ท้องรถครับ ก็คือจะเป็นบริเวณ หน้ากันชนด้านใต้กันชนของเรานะครับ ก็คือตัวภาพเนี่ยครับเขาจะมีการประมวลผลภาพทางด้านหน้าไว้ก่อนแล้วนะครับ ก็คือถ้าเราเลื่อนรถไปนะครับ ภาพเนี่ยมันก็จะขยับตามไปด้วยว่าด้านหน้าเนี่ยเรามีอะไรหรือเปล่า จริง ๆ ไม่ใช่ภาพจริงนะครับ เป็นภาพที่มันประมวลไว้ก่อนหน้านี้ พอเราเลื่อนรถไปอะครับ ก็จะเอาภาพนั้นกลับมาประมวลว่ามันมีสิ่งกีดขวางหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นในลักษณะของตัวล้อสองล้อนี้นะครับ อันนี้คือเป็นล้อจริง ๆ ของรถเรานะครับ เราหมุนพวงมาลัยล้อก็หมุนตามทีนี้เราจะได้รู้ว่า รถเราล้อเราเนี่ยจะไปเหยียบอะไรหรือเปล่า นี่คือจะเป็นจุดเด่นของตัว RS นะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบ แต่งครบจากโรงงานชอบโทนดำๆภายในสีดำแล้วก็กล้อง 360 องศานะครับ ก็แนะนำเป็นตัว RS นะครับสำหรับแคมเปญนะครับ ดอกเบี้ยต่ำที่สุดณตอนนี้ครับอยู่ที่ 1.39%เป็นการดาวน์ 25%ผ่อน 4 ปีครับ แล้วก็สำหรับ ครอบครัวอีซูซุมีส่วนลดให้อีก 20,000 บาทครับ ลูกค้าที่สนใจก็ทักกันเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นทั้งหมดของตัว RS ครับ